สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Yena เนาะ ซึ่ง Yena นะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างยืดหยุ่นเนาะ สามารถเป็นตัว burst ได้นะครับ แล้วก็ ตัวมันเนี่ยก็สามารถยืนอึดได้นะครับ สำหรับ Yena นะครับผมเป็นตัวนึงที่ค่อนข้างยอดนิยมเลยนะในการเอามายืนเลนนะครับ ตัว Yena นะครับเป็นตัวนึงที่ต้องฝึกเล่นนิดนึงเนาะ ก็ไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้นนะครับ ก็แนะนำให้อัพ2มาก่อนเนาะหรือว่าถ้าเราจะมากดดันอีกทีนึงเนี่ยให้อัพ1มานะครับ ก็ครับก็ skill 2เนี่ยเวลา creep มันจะเดินมา เนี่ยครับมันจะยืน3ตัวแบบเมื่อกี้เนาะแล้วก็ skill 2เข้าไปนะครับ จะทำให้ เราเคลียร์ creep ได้ไวกว่าเนาะ แล้วก็ ความลับนะครับผมที่หลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละแต่เผื่อคนไม่รู้นะครับก็คือ skill 2นะครับผมถ้าเกิดว่าเราปาออกไปเนี่ย แล้วเราเดินเข้าไป ชนเนี่ยหรือว่าเดินเข้าไปเก็บเนี่ยก็คือจะลด cooldown skill 2ด้วยนะ นี่เผื่อคนที่ไม่รู้เนาะคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ซึ่งเราก็มายืนเจอกับ ไอรีเนาะซึ่งตัว Yena ก็สามารถสู้ได้นะครับผม ได้ก็ สู้ได้ช่วงต้นเกมเนาะแล้วก็ตัวเราก็ต้อง ตัวที่เปิดเขาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้า late game มาเนี่ยก็คือเราจะสู้ไอรียากเนาะเพราะตัวเขา damage เยอะกว่านะครับ เราจะ burst เขาไม่ตายเนาะเพราะว่าเขามีดูดเลือดนะครับ ที่จังหวะนี้ก็มาเคลียร์ creep ให้เพื่อนเนาะเพราะว่าเพื่อนไปเล่นบนกัน4คนนะครับ เนี่ยผมเรา4ก่อนนะเราก็ต่อเลยเขาได้นะครับ เนี่ยครับผม ต่อไปเกินครึ่งหลอดเนาะ นี่คือเราคุมแล้ว วันนี้ผมมาดักนะ ผมลองมาดักดูนะครับผม เพราะว่าตัวนี้สามารถดักได้นะ ผมดูแล้วว่าเขาน่าจะไม่มาแล้ว ก็เลยเดินลงไปเลยนะครับไปเคลียร์ creep เนาะว่าเดี๋ยวไม่ได้ creep นะครับ creep ก็หายไปตัวนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เนี่ยผมพอเสร็จแล้วเราก็เดินไปเติมกลางอีกทีนึงเนาะ เพราะว่า mage เรายังเล่นอยู่ข้างบนเลยนะเราก็ต้องมารับกลางนะครับ ก็หน้าที่ของ offlane ถ้าเกิดว่า mage ไม่ได้กลับมากันเนาะหรือว่าแบบ mage เล่นข้างบนเนี่ย ก็คือเราควรที่จะมาแท็กกลางเลยนะมารับกลางเลยนะครับ จังหวะนี้เราก็เดินขึ้นมาเติมเลยนะแล้วก็มาขู่เขานะ เพื่อไม่ให้ mage เราเข้านะเมื่อกี้เนาะแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็กลับนะ เกมนี้เป็นล็อกซี่กลางนะครับก็COV เนาะก็ส่วนใหญ่คนจะเล่น ตัวที่ จะเก็บเม็ดเนาะ เก็บอันดับนะครับก็เลย จะเจอทีมแปลกๆนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ Yena ไอ้ไม่ใช่ Yena ขออภัยเป็น ล็อกซี่เม็ดม่วงเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ถือว่าเล่นดีอยู่นะครับ ก็เอามากลางได้เนาะมันอย่างน้อยมันก็ยังเป็น mage อยู่นะครับถึงจะเล่นยากไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราเชื่อมั่นในระดับประเทศของเรานะ อย่างวันนี้เราก็มาดักพุ่มแล้วก็ตัว Yena เป็นตัวที่ดักพุ่มเก่งนะครับผม ดักพุ่มได้โหดนะครับ วันนี้ก็มาเคลียร์ creep ไวนะครับผม ให้ skill 2เนาะแล้วก็ ulti แล้วก็ skill 1ชาร์จนะครับ วันนี้ก็ตอดนะผม หาเรื่องตอดเขาให้ได้เยอะๆนะ เรียกเขาจะไม่มีเลือดพร้อมมา fight นะวันนี้ก็มาดักเหมือนเดิมครับผม ดักนะ เอาจริงผมควรจะใจเย็นกว่านี้เนาะ เนี่ยครับผมดักนะเนี่ยเห็นไหมครับ คือเขากำลังจะเดินมานะแต่ผมเดินเดินออกไปแล้ว เพราะผมจะไปรับกลางไง วันนี้ผมทิ้งนะ มาเคลียร์ล่างไวก่อนนะครับ เพราะว่าไม่มีใครไปกลางเหมือนกันนะ เพราะว่าเราเคลียร์ wave ก่อนเนาะ เห็นไหมครับ เราได้เคลียร์ wave ก่อน พอเราได้เคลียร์ wave ก่อนปุ๊บ เราก็ได้ไปกลางก่อน เราก็โอเคยังไม่ต้องรีบไปกลางเนาะ เพราะว่าอีกทีมหนึ่งก็ไม่มีใครมาเคลียร์กลางเหมือนกันครับ อีกอย่างหนึ่งยังไม่5ทีด้วยเนาะ ก็เลยโอเคไม่เป็นไรจังหวะนี้มาเติมนะครับ ก็พยายามเล็งที่ carry เนาะ ก็ combo แล้วก็ให้ skill 1 2ทีหรือไม่ก็ skill 2เข้าไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่จังหวะนะ ตัว Yena combo ได้หลายแบบเนาะ แล้วก็ตีให้ติด passive เนาะที่เป็นใบอะครับ ตีครบ4 stack เนาะ เสร็จแล้วก็ ulti แล้วก็ skill 2หรือว่า skill 1ก็ได้ครับผม ตัว Yena สามารถ combo ได้หลายรูปแบบเนาะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนาะ อยู่กับประสบการณ์ด้วยนะครับ ว่าเล่นบ่อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าตัวมัน combo ได้หลายแบบ แล้วก็ ถ้าตัว Yena เคลียร์ creep เสร็จ ก็แนะนำให้ไป gank ดีกว่านะ เพราะว่าตัวมันก็เล่น fight team fight โหดเหมือนกันนะครับ ถามว่าเล่นดักก็ได้นะครับผม แต่แนะนำให้ดักตัวที่เลือดน้อยๆเนาะ ตัวบางๆนะครับ ตัวที่ฆ่า ง่ายๆเนาะ แต่ให้ผมมาดักไอรีก็ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเขาน่าจะไม่ตาย ในจังหวะนี้เราเข้าขึ้นมาช่วยเนาะ จังหวะนี้ผมโดนเนาะ โดนนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็ตัว Yena เป็นตัวที่ยืนค้ำ fight เพื่อนก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นกึ่งแทงที่มี damage ค่อนข้างแรงเนาะ ก็จังหวะเมื่อกี้นะถ้าให้ดีก็คือผมก็น่าจะ flicker เข้าไปเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ชัวร์ไง เพราะว่าเพื่อนเราอยู่ในป้อมกันเนาะ ก็ไม่ได้เข้าแบบเข้าสุดขนาดนั้นนะครับ วันนี้ก็กลับมาเคลียร์ wave เนาะ Yena เป็นตัวที่เคลียร์ wave ค่อนข้างไวนะ หลังจากเวล4ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินเติมเกมเดิน gank เนี่ยก็จะไวกว่าไอรีอยู่แล้วนะครับ คือจังหวะนี้ก็เคลียร์ creep ไปเนาะเคลียร์ creep เสร็จเราก็ พยายามต่อเลือดเนาะอย่างที่บอกครับ แต่จังหวะนี้เริ่มไม่ดีเท่าไหร่เนาะ ดีเสร็จเราก็โอเคไปเลยครับผมไปเคลียร์ wave ไวเนาะ เกมนี้ก็ผมออกเป็นตัดเลือดด้วยนะ เพราะว่าเจอไอรีเนาะเจอตัวดูดเลือดนะครับ ถ้าไม่เจอตัวดูดเลือดเยอะก็แนะนำนะครับ ให้ออกแท้งไปเลยนะครับ หรือว่า อาจจะออก damage อย่างอื่นอีกสักชิ้นแทนก็ได้นะครับ แต่เกมนี้เจอตัวดูดเลือดแรงแล้วก็ออกมาก็ไม่เสียหายครับผม แล้วก็เกมนี้ผมเลือกที่จะออกเป็นรองเท้าก่อนจังหวะนี้ผมโดนไอรีเนาะเกือบตายนะครับ แต่ตัวผมเนี่ยเป็นตัวที่มี mobility เหมือนกันนะครับ แล้วก็อึดด้วยเนาะ มากกว่า ulti นะครับจังหวะเมื่อกี้ก็เลยรอดไปนะ แล้วก็มีแข็งด้วยครับ ก็ถือว่าเสียแข็งทั้งคู่นะ แต่ก็ ผมว่าผมได้เปรียบกว่านะ ว่าเขาเสียค่อนข้างฟรีนะครับ เพราะว่าเขาฆ่าผมไม่ได้เนาะ ส่วนผมรอดนะครับ ผมคุ้มกว่าเนาะ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็มาเคลียร์ไวเนาะ เคลียร์เสร็จแล้วก็ไปกลางเนาะ ไปรับกลาง เพราะว่าดูจาก minimap แล้วเนี่ย โอเคล็อกซี่เพิ่งมาเนาะ ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ล็อกซี่ไม่ลงมาเราก็จะรับกลางไปเลยนะ อันนี้ก็ให้ล็อกซี่รับกลางไปเลยครับ แล้วก็มาเดินไล่ขู่ๆเนาะ เอาจริงผมควรจะไปเคลียร์ wave ไวเนาะ ไม่เป็นไรครับ ก็มาขู่กลางเนาะ มาตี เอา tower กลางนะครับ ก็ถือว่าได้ tower กลางฟรีนะ แล้วก็ผมเลือกที่จะไม่ไปกันล่างนะ เพราะว่าข้างบนแตกนะครับ เลนบนแตก พอเลนบนแตกปุ๊บส่วนใหญ่นะครับ จะสลับเลนกันเนาะ จะให้ carry ไปล่างนะครับ ก็โอเคก็ให้ carry ไป จังหวะนี้ดักนะครับ แต่แบทมานะ ต้องถอยนะครับ ว่าแบทค่อนข้างแรงนะ patch นี้นะครับ ปรับมาแรงมากเลยนะ แล้วก็โอเคเคลียร์ creep ไปก็สำหรับการเล่น offlane ก็จะเน้นเคลียร์ creep เนาะ เคลียร์ creep ให้ไวกว่าอีกทีมหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเคลียร์ creep ไม่ได้จริงก็ไม่เป็นไรครับ เคลียร์ creep เสร็จก็ ไปทำเลนเนาะดันป้อม จังหวะนี้ creep หมดนะครับ ก็เลยไม่ได้ tower กลางเนาะ ไม่เป็นไรครับผม เมื่อกี้ดูจาก minimap แล้วเขายังอยู่ล่างกันเยอะนะ ก็เลยโอเค เราได้ป้อมบนนะครับอย่างนี้ได้ป้อมบนฟรีเนาะ ว่า เนี่ยแล้วก็ไอรีเพิ่งมานะครับ วันนี้ใจเย็นเนาะไม่ต้องรีบ flicker นะครับ รอแบบคิดว่าเขาจะเข้าเนี่ยก็ค่อย flick ออกนะ ก็จังหวะนี้ก็เกือบจะได้ป้อมกลางเนาะ แต่ผมไม่เข้าไปเพราะว่าไอรีเขาน่าจะยังอยู่นะครับ ผมเข้าไปผมจะตายฟรีได้นะ นี่แบทมาผมรีบออกเลยนะ ต้อง sense ไวนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ได้ blue buff ด้วยเนาะถือว่าแบทแมนเขาพลาดนะ ช็อตเมื่อกี้นะผมก็ถ้าเกิดว่าใส่รักขึ้นเนี่ยก็แนะนำให้ออกนะครับ ไม่ออกเข้าพุ่ม ไม่เข้าพุ่มก็ออกจากหลุมนั้นนะครับ ว่าแบทแมนเขามาแล้วหรือว่าเป็น sense เนาะ sense อย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็นประสบการณ์เนาะ คนที่เล่นบ่อยก็น่าจะรู้นะครับ รู้แนวในการสู้กับแบทแมนเนาะ วันนี้ผมไม่แน่ใจว่า carry เขา flick พลาด หมายถึงว่า flick โอเคเรามาดูจังหวะนี้ก่อนนะครับ เนี่ย burst skill 1 skill 2แล้วก็ปัด แต่เขา skill ออกนะไม่เป็นไรครับ เราเอา carry แทนได้นะ เห็นไหมครับ คือด้วยความที่เมื่อกี้ carry ไปกด flick เนาะ กด flick แบบ ผมก็งงเหมือนกันนะ ก็เลยทำให้เขาไม่มี flick นะ ก็คือเวลาเขาโดนโดนเราเปิดเนี่ย ก็ตายนะ ก็คือจังหวะเมื่อกี้ผมทำเป็นชาร์จเนาะ ชาร์จรอให้มันแบบมันพอจะมี damage เยอะนะครับ ก็ยิ่งชาร์จนานก็ยิ่ง damage แรงนะ แล้วก็จะ knock up ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถใช้ flicker เนี่ยหันหัวไปทาง carry ได้แบบเมื่อกี้เนาะ ก็เลยทำให้ผมฆ่า carry ได้นะครับในจังหวะนี้เราก็มาดักนะครับผม เนี่ย skill 2เข้าไป skill 1 ulti ก็คือหายเลยนะครับ ค่อนข้างแรงนะ ถือว่าเป็น fighter ตัว burst ที่ค่อนข้างแรงเนาะ แล้วก็อึดด้วยนะครับ ตัวนี้เลยค่อนข้างยืดหยุ่นเนาะ อย่างที่บอกนะครับ เคลียร์ wave ก็ไวนะ โอเคจังหวะนี้เราก็มาเล่นกับเพื่อนเนาะ skill 2ไป ulti พอนะครับ เพราะว่า skill เราหมดแล้ว อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เวลาเราใช้ skill หมดเนี่ย ก็คือถ้าเรากด ulti ปุ๊บ skill จะกลับมา cooldown เนาะ ถึงจะเป็นร่างใหม่ก็ตามนะครับ แล้วก็จังหวะนี้ก็ให้เพื่อนเอา blue buff ไปเนาะ ย่อ invade นะครับ เสร็จแล้วเราก็โอเคกลับเนาะ พอไม่มีอะไรทำเราก็กลับนะครับ เล่น offlane นะครับผม เล่น Yena ด้วยเนาะ ก็ถ้าแนะนำได้ก็น่าเล่นนะครับผมสำหรับตัว Yena เนาะ ในจังหวะนี้ก็ไปทำ wave นะครับผมดันเลนเนาะ วันนี้ผมติ๊กแล้วให้เพื่อนไปเอา dark นะครับ เพราะว่าผมจะทำ wave ล่างเนาะ แนะนำถ้าเกิดว่าเราจะเอา object ฝั่งไหนเนี่ยให้เราทำ wave ตรงข้ามกับ object เนาะ เพื่อที่ว่าอีกทีมนึงเนี่ยจะต้องเสียคนมากันแบบนี้เห็นไหมครับ ตัว damage เขามากันเลยนะ แล้วก็ทิ้งให้แบทแมนกับโรมิงอ่ะไปดูนะ เห็นไหมซึ่งจังหวะนี้ก็เกือบจะได้แบทแมนนะ ผมก็เข้าไปเลยครับผม แต่เขาตายก่อนเนาะก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้ flick เนาะ เพราะว่าถ้าคิดว่าเพื่อนจะฆ่าได้เนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้อง flick ก็ได้ครับเปลืองเนาะ หรือว่าถ้าใครอยากจะเล่นท่ายากก็ใช้ได้ครับไม่เป็นไรนะเพราะเกมเราค่อนข้าง snowball เนาะวันนี้ก็โอเคครับเคลียร์ creep เนาะนี่เห็นไหมครับ creep ที่ผมดันไว้นะครับ ก็มาถึงหน้าป้อมเขาพอดีนะ ถ้าเกิดว่าไม่ดันก็คือ creep จะยังไม่มาไม่ถึงนะ วันนี้ผม flick น่าจะเหมือนจะสั้นไปนิดนึงนะ ไม่เป็นไรครับผม เนี่ยผมชาร์จเลยนะ ก็เอาคาบอร์ดเลยนะ เพราะว่าล็อกซี่เราเล่นดีเหมือนกันนะ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับ Yena เนาะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะครับผมเล่นได้นะ เอาไปเล่น offlane ได้นะครับผม ก็โหดอยู่นะ แต่ตัวมันจะแพ้ตัวริปโป้มอทอสนะครับ ตัวที่แบบดูดเลือดอะดูดเลือดสู้อะครับ ตัวนี้จะสู้ค่อนข้างยากเนาะ ตัวนี้ที่โหดนะสำหรับดักเก็บ carry mage ได้ง่ายๆนะ ถ้าชอบก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ